มาครับพี่น้องบรรยากาศฝนตกครับอยู่กับผมครับแมนสตอรี่ครับพี่น้องมาวันนี้ได้เกาเหลาครับสดหอนๆครับพี่น้อง เติมแน่จังหน่อย มันสิบ่แซ่บ มาครับ บ่ต้องเว้าหลายครับ อืม สดครับ เกาเหลาเนื้อเปื่อยผ้าขี้ริ้วครับ ฝนตกแล้วไม่ไหมพี่น้อง นี่ครับเนื้อเปื่อยๆ ละลายในปากพี่น้อง กับผักบุ้งกรอบๆครับ ลวกบ่สุกแน่บ่ให้มันเปื่อยแห้ง ฟ้าก็ฮ้อง นี่ครับเปื่อยๆเลยครับ ฝนตกเหงื่อออกเลยครับสดร้อนๆ